ไฟนี้นะคะ อาหารเช้า ของเที่ยวบิน เอ่อตามกำหนดการนะคะเอ่อเจ็ดนาฬิกาแต่เครื่องรีเลย์ค่ะ ก็เลยตอนช่วงนี้พอดีมีปัญหานิดหน่อย เครื่องก็เลยจะต้องเลื่อนการเดินทาง เป็นเวลา แปดนาฬิกาเศษนะคะค่ะ ตอนนี้พร้อมเดินทาง กับอาหารมื้อเช้าบนเครื่องค่ะ คุณครูก็ได้เข้ามาในบรรยากาศ เวเนเซียนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ หลักฐานอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยงามมากเลย
สวัสดีค่ะนะคะ แฟนคลับผู้เก่าเล่าใหม่เออนะคะวันนี้มาใหม่มากเวนิเซียนะคะ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ
บอกเลยใครมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นแรงมากนะคะ จากราคาเป็นพันลดเหลือแค่หลักร้อยนะคะ ต้องรีบมาช็อปรอดูคืนนี้นะคะ จะสวยงามเป็นแค่ไหนค่ะซื้อมาหนึ่งร้อยบาทจะใส่ยังไงให้สวยมาดูกันคืนนี้เออ
ค่ะ สวยกระจายเลยค่ะ ได้สินค้าที่ถูกใจ แล้วนะคะ กับการที่เราจะมาใช้งานในคืนนี้ ค่ะ พร้อม ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ท่ามกลางแสงแดด ค่ะ ตอนนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมแกลเลอรี่ภาพสามมิตินะคะ มีภาพสวยๆถึง หกสิบ ภาพเลยค่ะ สวยงามมาก อาศัยวิธีนี้นะคะ ใช้วิธีโพสต์นะคะ โพสต์เป็นส่วนตัวนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ บรรยากาศทั่วไปในวันนี้คึกคักมากนะคะ เพราะเป็นภาพที่เราสามารถที่จะไป action กับภาพที่เขากำหนดไว้ให้ เห็นไหมคะ นี่จุดนี้นะคะ หาบรรยากาศที่จะ ถ่ายรูปชัดๆเป็นของตัวเองก็ยังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะไม่เป็นส่วนตัวคนเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ นี่ ค่ะ แม่มดถือไม้กวาดบินเหาะอยู่นะคะ ค่ะ ไป ไปชมต่อค่ะ ไปไปอีกห้องหนึ่งนะคะ มีรอยเท้า เนี่ย อันนี้ มือจะอยู่ตรงประมาณนี้เห็นไหมคะไปอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นในลักษณะของขึ้นบันไดค่ะ นี่เป็นทางขึ้นนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาทางออกแล้วนะคะ เดินชมบรรยากาศ คนน้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะ บรรยากาศตรงนี้ก็โอเคเลยนะคะ เคยมาสัมผัสเมื่อครั้งแรกที่ราเออที่ที่นี่เพิ่งจะเปิดนะคะ ตอนนี้ก็ทิ้งร้างมานานหลายปีนี้นะคะ คุณครูก็พาเพื่อนๆมาชมเอ่อ เดอะเวเนเซียนะคะ หัวหินชะอำนะคะ ค่ะที่นี่ค่ะ เวนิสอิตาลีค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปชมอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งสวยงามมีบรรยากาศที่แปลกใหม่นะคะ พาเพื่อนๆเดินชมบริเวณในเดอะเวเนเซียนะคะ ไปทั่วๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆค่ะ กิจกรรมต่างๆนั้นก็คุณครูก็คิดว่าเพื่อนๆคงได้เข้ามาชมกันบ่อยครั้งแล้ว ไหนๆคุณครูได้ผ่านมาเข้ามาสัมผัส คุณครูก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาสัมผัสกับบริเวณนี้นะคะ เดอะเวเนเซีย หัวหินชะอำค่ะ บริเวณนี้ก็โอเคเลยนะคะ เพื่อนๆ คุณครูก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ มาชมกับคุณครูได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาทานอาหารกลางวันในบริเวณนี้ค่ะ ที่เดอะเวเนเซียแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะเราได้เข้ามาสัมผัสแล้วเวเนเซียซึ่งเป็นสไตล์ของ ของอะไรนะคะ ของเวนิส อิตาลี ครูก็พาเพื่อนๆมาชมพอสมควรกับเวลาแล้วนะคะ คิดว่าเพื่อนคงได้มา เที่ยวชมกันบ้างแล้วนะคะ แต่ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาชมเลยก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ แนะนำให้มาตอนเย็นๆหรือเช้าๆนะคะ ตอนช่วงนี้ร้อนมากเลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดถูกใจและกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย คลิปต่อไปมีรายการสนุกๆค่ะ ซึ่งคุณครูจะนำเสนอให้เพื่อนๆมาร่วมชมกับพวกเรา และก็ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ